อร่อยปะ ได้แล้ว Chef x Journey ชีวิตติดเบรก EP นี้นะครับ เราพามาที่อำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
สนับสนุนการเดินทางโดย Compact Brakes เบรกคุณภาพยอดขายอันดับหนึ่งที่ช่างมือหนึ่งเลือกใช้
ที่เลือกมาถ่ายที่นี่นะครับ เพราะจริงๆผมเคยมากิน Chef's Table ที่นี่นะครับ ซึ่งชื่อ Decandra เนี่ยแหละเป็นที่เดียวของเดิมบางนางบวชที่นี่นะครับแล้วได้เจอเชฟทิวาเขาก็เลยเป็นจุดที่น่าสนใจว่าเฮ้ยจริง ๆ แล้วเนี่ยที่เดิมบางนางบวชเนี่ยมีอะไรดีๆน่าสนใจเยอะมากๆนะครับ Chef x Journey EP นี้ก็เลยพามาที่เดิมบางนางบวชที่นี่ครับ จริงเรามีนัดกับเชฟทิวาไว้6โมงเช้านะครับ ก็ไปรับเชฟทิวาที่ร้านนะครับ สวัสดีครับพี่วาครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้ครับ
เจอกันอีกแล้วครับเชฟทิวานะครับเจ้าของ
ครับ
Decandra เป็นคนที่จะพาเราไปเที่ยวชุมชนในวันนี้แหละพี่ทิวาครับพี่วาอยู่ที่นี่อยู่แล้วใช่ไหมเป็นคนที่นี่เลย
อ่า ใช่ครับอันนี้เป็นบ้านเราอยู่แล้วครับเดี๋ยวเช้านี้เราจะพาไปเดินตลาดเช้านะครับว่าจะมีวัตถุดิบอะไรบ้างครับ
ครับ ครับ
ที่จะมาใช้ทำอาหารได้
นี่ดีเลยว่าเทปนี้นะมีเชฟพาไปเดินดูตลาดนะครับไปดูของวัตถุดิบในชุมชนว่ามีอะไรบ้างนะพี่งั้นเราไปกันเลยดีกว่าปะ
ได้ ตลาดที่เราจะไปจะเป็นชื่อตลาดท่าช้างครับ
ตลาดท่าช้าง
ก็คือเป็นตลาดประจำอำเภอเลยก็ได้ครับอำเภอเดิมบางนางบวช
ซึ่งก็คือเป็นตลาดเดิมของที่นี่อยู่แล้วตั้งแต่ไหนแต่ไรที่ชาวบ้านเขาชอบมาซื้อของหาจับจ่ายซื้อของกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ซึ่งเป็นตลาดเช้าเนาะ ใกล้ถึงตลาดแล้วเดี๋ยวลองไปดูว่ามีอะไรดีกว่า
ได้เลยครับ
แล้วตอนนี้เราก็ถึงตรงตลาดใช่ไหมครับพี่วา
ก็จะถึงบริเวณตรงตลาดท่าช้างนะครับเดี๋ยวเราจะพาเดินเข้าไปข้างใน
งั้นเดี๋ยวเราเดินไปเลยดีกว่า
ได้เลยครับ
ก็เป็นตลาดเช้าของคนในอำเภอเนี่ยแหละพี่วาก็ทักตั้งแต่ร้านแรกยันร้านสุดท้ายเหมือนทุกคนเขารู้จักกันไปหมดนะครับแล้วก็บอกเนี่ยร้านนี้ก็อร่อยนะร้านหมูย่างนี้ก็อร่อยเขาบอกว่าเนี่ยหมูสเต๊ะหมักข้ามคืนไว้ใช่ไหมพี่วานี้แบบหมูเจ้าแบบดังๆในตลาดเลยนะ
ต้องลองชิมนะครับนี่ถ้ามาตลาดท่าช้างต้องลอง
จริง คืนนี้มา 6:40 นี่จะหมดแล้วเนี่ย นี่ ได้ชิมก่อนนะ อร่อยวะรสชาติเข้มข้นมากเลยป้า
ใช่ครับ
ซึ่งอันนี้เป็นพี่เปียนะครับที่จับปลาแม่น้ำมาให้เราเนี่ยแหละแล้วเขามาขายตอนเช้าแล้วก็ไปจับใหม่พอขายเสร็จแล้วก็กลับมาขายตอนเช้าอีกนะครับเมื่อกี้ถามพี่ทิวาไปแล้วมีปลากายปลาตะเพียนโอ้โหที่นี่ปลาแม่น้ำเยอะจริงๆเนาะจริงๆแล้วอย่างพี่เปียเขายังใช้วิธีดั้งเดิมอยู่ให้พี่ว่า
ใช่ครับส่วนใหญ่มันก็จะเป็นแบบเดิมอยู่ครับ
ครับก็คือออกเรือไปแล้วก็หาของกลับมาซึ่งจริงๆแล้ววันนี้เราได้ติดสอยห้อยตามพี่เปียเขาไปดูวิธีหาปลาด้วยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ พี่เปียจะสะดวกไหมครับ
สะดวกครับผมแต่ต้องเป็นช่วงบ่ายๆหน่อยนะครับผม
ครับโอเค ช่วงบ่ายๆนะพี่เปียแปลว่าวันนี้ เราจะได้ตามพี่เปียเขาออกไปหาปลาในแม่น้ำนะครับ นอกจากที่เขาหามาเนี่ยได้ดูวิธีที่เขาจะหามาจริงๆด้วยว่าเขาหามายังไงนะครับ แต่ตอนนี้ให้พี่ทิวาเขาสั่งของที่จะไปทำให้เรากินในวันนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราไปเดินตลาดต่อกัน
ตัวนั้นแหละครับ แล้ว
ที่จริงหลังจากเดินทั่วตลาดเช้าแล้วนะผมก็ได้ซื้อของเข้ามาเยอะแยะเหมือนกันนะผมกับทีมงานก็เดินหิ้วกระตงกระเตงไปเพราะคิดว่าเราจะกลับไปกินที่ที่พักกันแต่ว่ายังไม่ได้กลับนะครับพี่ทิวาเองก็พาเราไปกินข้าวมันไก่ข้าวมันไก่อบซึ่งเหมือนแบบเป็นร้านลับอะผมว่าถ้าไม่ใช่คนในพื้นที่ผมก็ไม่รู้จักร้านนี้นะครับ นี่ครับแล้วคราวนี้มีพี่ตี้เข้ามาอยู่ด้วยนะครับพี่ตี้คือเจ้าของโรงแรมที่เราไปพักเมื่อคืนนี้เนี่ยแหละนะครับใครแวะมาพักก็มา
ครับ
หาพี่ตี้ได้เลย
เดอะบางวิลล่าครับ
เดอะบางวิลล่าโอเคครับคราวนี้พี่ตี้เขามาเตรียมข้าวมันไก่ไว้แล้วแต่ว่าข้าวมันไก่ที่เนี่ยผมสังเกตหลายทีแล้วพี่ตี้พี่ว่าคือกรุงเทพมันจะมีข้าวมันไก่ข้าวมันไก่
ครับผม
อา
ทอดใช่ป่ะแต่ที่เนี่ยเหมือนเป็นข้าวมันไก่แล้วก็เป็นไก่อบ
อ่า ไก่อบอ่า
อาใช่ครับต้องเป็นไก่อบ
เป็นอย่างนี้ตั้งแต่ไหนแต่ไรนะครับนี่
ใช่ครับที่เป็นไก่อบเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยแถบเนี้ยเขาจะชอบกินไก่อบฟาง
อ๋อ
มันก็จะเป็นความเคยชินที่คนแถบนี้ที่ว่าเฮ้ยมันไก่อบมันอร่อย
อ่า แล้วพอมันมาดัดแปลงกับข้าวมันด้วยมันก็เข้ากัน
เข้า
อา
เข้ากันพอดีครับผม
กันด้วยครับแล้วก็เป็นร้านประจำของพี่ทั้งสองคนเลยป่ะครับ
ชาวบ้านแถวนี้จะรู้กันฮะ
อา
เดี๋ยวชิมดีกว่า
ครับผม
ต้อง
สำหรับการเดินทางในครั้งนี้นะครับต้องขอขอบคุณ Compact Nano X เบรกคุณภาพยอดขายอันดับหนึ่งมาตรฐานโลกเบรกสั้นฝุ่นดำน้อยไม่กินจานเบรกสายซิ่งสายวิ่งทางไกลเหมาะมากๆครับขอบคุณ Compact Brake ด้วยนะครับ พี่ที่ว่าครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อครับ
เดี๋ยวจะพาไปดูโรงเหล้าชุมชนนะครับชื่อว่าสังเวียน
ซึ่งจริงๆแล้วโรงเหล้าชุมชนอย่างเงี้ยคือเขาก็น่าจะมีกันอยู่ประจำชุมชนมานานแล้วป่ะครับพี่ทิวา
จริงๆอะคือเมื่อก่อนแถบเนี้ยคือทุกบ้านเนี่ยต้มเหล้าเป็นแต่ว่าพอมีกฎหมายออกมามันก็ถูกห้ามทำไปจน มีกฎหมายตัวใหม่ออกมาที่ให้อนุญาตให้รายเล็กทำได้เนี่ยเป็นสุราชุมชนอะไรเงี้ย
อ๋อเป็นสุราชุมชน
แต่ว่าสังเวียนเนี่ยเขาจะทำมาจากอ้อยซึ่งแถวเนี้ยเขาจะปลูกอ้อยกันเยอะ
เจ๋งไปเลยมีสุราประจำชุมชนด้วยไปเดี๋ยวขับรถไปดูกันดีกว่า อ้าวถึงเรียบร้อยแล้วครับนี่โรงเหล้าสังเวียนเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในเลยดีกว่า พี่ทิวานัทพี่ช้างซึ่งเป็นคนดูแลเหล้าสังเวียนนี้ไว้นะครับเดี๋ยวเราไปเจอเลยครับน่าจะรออยู่
ครับ
กำลังดูอยู่เลยกำลังดูอยู่
สวัสดีครับ
ครับ
ผมทวีชัยทองรอดชื่อเล่นช้างเป็นทายาทเจ้าของโรงงานสังเวียน
ครับ ครับ
แต่ว่าก็ที่จริงแล้วเป็นคนคิดเริ่มทำเองนี่แหละ
ทำไมถึงชื่อสังเวียนนะครับ
ตอนแรกก็ไม่รู้จะตั้งชื่ออะไรดีเนาะแล้วก็มองไปแบบพวกสินค้าแถวเนี้ยชอบเอาชื่อบรรพบุรุษมาตั้งกัน <laughs> แล้วมันก็เป็นโจ๊กที่ดีแล้วผมก็
ครับ ฮะ เรามาตั้งอ่ะ
ไหนๆเราก็มาใช้ที่ที่เป็นของตระกูลเราอ่ะ
ครับ
แล้วก็เอาชื่อปู่ที่เขาเป็นเจ้าของที่มาตั้งละกัน
มาตั้งอ๋อก็เป็นชื่อคุณปู่คุณปู่ชื่อสังเวียน
ใช่ ใช่
ก็เลยเป็นสุราชุมชนสังเวียนอันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
สังเวียนเนี่ยคือเหล้าอะไรครับ
สังเวียนคือเหล้าขาวที่ทำจากอ้อยครับ
ทำจากอ้อยแปลว่าจริงๆทุกอย่างของสังเวียนทำมาจากอ้อย
ครับ
100% เลยใช่ไหมครับก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้พี่ช้างไปรวบรวมอ้อยเพื่อมาทำตัวเหล้าสังเวียนนี้ครับ
ครับ ใช่
อ๋อเพราะว่าเห็นว่าจริงๆแถวนี้อ้อยเยอะแล้วก็เลยมีสิทธิ์ว่าเอาอ้อยเนี่ยมากลั่นเหล้าออกมาเป็นสังเวียนแบบตอนนี้ได้
ใช่ครับ
โอ้โหอันนี้ก็แบบไม่ธรรมดาพอพูดถึงตอนนี้นะตัวสังเวียนมี product อะไรบ้างครับ
ถ้าของลงเลยจริงๆเนี่ยเรามีสังเวียนอย่างเดียวสังเวียน35ดีกรี
ครับ ครับ และเขาก็เล่าให้ฟังถึงวิธีขั้นตอนการทำเบื้องต้นนะครับเราได้เห็นโรงงานที่ยังใช้ฟืนในการต้มเหล้าแล้วก็ยังแบบแพ็คกันในเหมือนแบบคนในอำเภอคนในชุมชนมาช่วยกันแพ็คให้เป็นสุราชุมชนที่มีเอกลักษณ์ขนาดนี้นะครับ หลังจากสังเวียนเสร็จแล้วนะพี่ทิวาก็ได้พาเราไปเจอพี่ประเสริฐนะครับซึ่งเป็นคนที่อยู่ในอำเภอเดิมบางนางบวชมาตั้งแต่เริ่มหลาย generation แล้วนะครับซึ่งตัวเองก็ทำพิพิธภัณฑ์ไว้ที่เป็นพิพิธภัณฑ์ของชำนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับครับครับ
สวัสดีครับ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 
อันนี้เป็นพี่เสิร์ชนะครับครับเป็น
พี่เสิร์ชพี่ประเสริฐนะครับพี่ประเสริฐ
พี่ประเสริฐเป็นเจ้าของที่นี่นะครับ
พอเข้ามาเนี่ยเป็นของเก่าหมดเลยเนาะเป็นยังไงมายังไงถึงมาอยู่ตรงนี้ได้ครับ
ย้อนกลับไปนะ
ครับ
ตัวผมเองเนี่ยผมเกิดมากับโลกของโชห่วย
ครับ
ตั้งแต่รุ่นเตี่ยรุ่นแม่รุ่นอะไรคือ
ก็คือเป็นคนที่นี่ใช่ไหมครับพี่
เป็นคนที่นี่เลยเป็นรุ่นที่สาม
อ๋อครับ คนที่สามแล้วฮะ
ที่ทำการค้าเกี่ยวกับธุรกิจค้าขายแบบเนี้ย
ครับ
ซึ่งมีอยู่วันหนึ่งซึ่งถ้าหากย้อนกลับไปเมื่อตอนเด็กๆเนี่ยก็นั่งมองระหว่างรอลูกค้าเนี่ยก็นั่งมองสินค้ามองอะไรต่ออะไรของเราไปเรื่อยแล้วก็นั่งมองว่า ทุกๆปีเนี่ยมันมีการผลัดเปลี่ยนของมันตลอดเวลาซึ่ง
แพ็กเกจจิ้งใช่ไหมครับ
รูปโฉมของเขาเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆจนกระทั่งเนี่ยมันผ่านมาอีกประมาณเกือบ20
ครับฮะ
ปีเริ่มพอมีตังค์บ้างฮะ
ครับครับ
ก็ เลยนึกไอ้อันเนี้ยความรู้สึกคือไป มีอยู่วันหนึ่งเดินไปที่ตลาดนัดที่ น่าจะสุพรรณบุรีถ้าจำไม่ผิด
ครับ
แล้วไปเจอเพชรอยู่กล่องหนึ่งกล่องเดียวจริงๆเลย
เพกเนี่ยครับ
ใช่ตั้งแต่วันนั้นอ่ะมันกลายเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้เราเหมือนกับกลายเป็นคนบ้าบอคอแตกไปเลยซึ่งพอเห็นอะไรเราเก็บหมด
อืม
มันเหมือนโอ้ยนี่ไงไอ้ที่เราคิดไว้เมื่อตอนที่เราเป็นวัยรุ่นช่วงนั้นเนี่ยเฮ้ยวันนี้เรามีกำลังแล้วเว้ย
อืม
เราก็เลยหันมาสะสม
เขาก็พาเราเดินดูรอบๆพิพิธภัณฑ์ของเขานะครับ จริงๆความรู้สึกเมื่อเข้าไปดูพิพิธภัณฑ์นะครับจริงๆมันเป็นเรื่องของ generation ผมเหมือนกันนะเป็นยุคสมัยของผมหลายๆอย่างนะครับผลิตภัณฑ์แบบพวกแฟบพวกน้ำดื่มน้ำอัดลมต่างๆที่สมัยนี้ผมว่าไม่มีแล้วนะผลิตภัณฑ์ที่แบบบางอย่างที่แบบ packaging มันเป็นสมัยก่อนนะครับจริงๆก็ดูไปก็โอ้โหเก็บไว้เยอะขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยเจอความเป็นมาของที่นี่ที่รู้สึกว่าจริงๆแล้วเขายังอนุรักษ์ไว้ให้เป็นแบบเดิมเหมือนสมัยก่อนที่เพิ่งเริ่มต้นในการทำร้านขายของชำนะครับซึ่งก็น่ารักมากๆ หลังจากนั้นเรียบร้อยแล้วครับเราก็มาเจอพี่เปียนัดแนะไว้ที่ท่าเรือของพี่เปียเนี่ยตอนนี้อยู่ที่แม่น้ำท่าจีนพี่ว่าเขาลงไปรอที่ท่านะครับป่ะงั้นเดี๋ยวเราลงไปเลย แล้วตอนนี้พี่เปียมารอเราแล้วเราจะขึ้นเรือไปกันเลย พี่เปียครับแล้วปกติแล้วพี่เปียทำอาชีพนี้ตั้งแต่แรกเลยป่ะครับ
ตั้งแต่แรกเลยก็คือพ่อแม่สอนมา ให้หาปลาในแม่น้ำนะครับเอาไว้เลี้ยงชีพตัวเอง
อ๋อเลี้ยงอาชีพตัวเอง
ครับ
แล้วปกติแล้วพี่เปียก็จะออกหาปลาตั้งแต่เช้าอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
ส่วนมากจะตอนเช้ากับตอนเย็นแล้วก็กลางคืนเวลากลางคืน
ก็ออกเกือบทุกช่วงนั้นนะพี่เช้าเย็นกลางคืน
เพราะว่าแล้วมันไม่ใช่ออกทั้งวันนะครับมันเป็นช่วงๆครับ
อ๋อ
อ๋อทำไมถึงเนอะ
ตอนกลางวันอย่างเงี้ยปลามันก็เหมือนเราจะพักผ่อนเหมือนกัน
อ๋อ
อ๋อปลามันก็มีช่วงพักเหมือนกันแล้วปลาส่วนใหญ่มันออกมาเป็นปลาอะไรครับ
ใช่ ก็คือจะได้ปลาเก็ดไปเยอะพวกปลาตะเพียนปลาแรด
อ๋อ
ถ้าจะไปหาปลาหลังก็ต้องรอปลาไปกลางคืน
อ๋อ
อ๋อมีปลาเกล็ดกับปลาหนังใช่ไหมครับพี่
ลงเบ็ดลงไข่ ใช่ครับ
ปลาเกล็ดก็คือพวกปลาที่มันมีเกล็ดถูกไหมพี่ดีว่าพวกปลาตะพงปลาตะเพียนอะไรอย่างเงี้ยไหมพี่แต่พวกปลาหนังคือเหมือนปลาสวายปลากรายอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ปลาสวายปลาเทโพปลาเนื้ออ่อนเนี้ยต้องไปกลางคืน
อ๋อมันจะออกเวลาต่างกันปลาเกล็ดออกเช้าปลาหนังออกกลางคืน
ครับ กลางคืน ครับ
แล้วปกติเวลาเราหาปลาอย่างเงี้ยครับเราใช้วิธีไหนครับพี่เปียหว่านแหตกเบ็ดหรือสวิง
ใช้เบ็ดสวิงไข่
เบ็ดสวิงไข่
ครับ
ไข่คืออะไรพี่
ปลาไข่เนี่ยครับ
อ๋อตะข่ายอ๋อข่ายมาจากตะข่ายซึ่งจริงๆแล้วการจับแบบนี้ก็เป็นการจับแบบชาวบ้านอยู่นะพี่นะคือไม่ได้เอาเครื่องมาแบบลูดหมดแม่น้ำอย่างนี้ถูกไหมพี่เราก็จับกันแบบพอมีพอกิน
ครับผม เบ็ดก็คือ ไม่ครับ ผมเอาสัตเพสัตตา
สเพสตา
ครับ
อ๋อตัวเล็กก็ปล่อยไป
ครับตัวที่ใช้การไม่ได้ก็ต้องปล่อย
แล้ววันนี้เราจะได้ปลาอะไรพี่เปีย
เดี๋ยวผมก็ลองจะลองเอาสวิงตักดูสัก2-3ทีจะได้ปลาอะไรยังไม่รู้เลยก็ต้องดูกัน
โอเคได้งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าป่ะ
ครับ
โอ้นี่เป็นสวิงใหญ่งี้
ใช่ครับ ขอให้มันหมานเด้อจะได้ไม่อายเขา <laughs> แต่ถ้าผมไปคนเดียวผมมั่นใจได้แล้วผมได้แน่
<laughs> มันกวักลงไปใต้กออย่างนั้นเลยเหรอพี่โอ้โห
ใช่
มือหนึ่งกวักมือหนึ่งพายให้ถอยออกมาเพื่อดึงปลาออกมานะครับ เฮ้ยโอ้โหนี่ไม่ง่ายนะเนี่ย
ได้ครับ
โอ้ยได้ปลาแรด
ได้ครับ
ได้แล้วโอ
อ้าว้ได้แล้วครับหมานครับ
ย
<laughs> ไม่อายแล้ว
โอ้ยได้ปลาด้วยอ่ะปลาอะไรอ่ะพี่
ปลาแรดครับผม
ปลาแรดเฮ้ยปลาแรดนี่กินได้นี่นะ
กินได้ครับอ้าว
โอ้ย หลังจากที่ไปจับปลาในแม่น้ำมานะครับถึงเวลาที่ผมรอคอยแล้วนี่อาบน้ำเปลี่ยนชุดเตรียมพร้อมกินข้าวเรียบร้อยนี่ครับแล้วปลาที่เชฟเขาจัดเตรียมมาให้เรานะครับได้อยู่ในหม้อที่ทอดน้ำมันท่วมๆอย่างนั้นเรียบร้อยแล้วนะครับทอดปลาน้ำมันท่วมอย่างนี้กรอบไปถึงกระดูกแน่นอนนะครับ
อ๋อแน่นอนครับ
แล้ววันนี้เป็นปลาเพียนทอดกินกับน้ำปลาพริกเลยพี่
ใช่ครับกินกับน้ำปลายำครับ
น้ำปลายำน้ำปลายำเป็นน้ำยำแบบ
ใช่ครับ เค็มๆเปรี้ยวๆครับ
เค็มๆเปรี้ยวๆเลยนะครับ
ใช่ครับ
แล้วปลาตะเพียนทอดเนี่ยครับทำไมถึงเลือกเป็นปลาตะเพียนทอดนะครับพี่ทิวา
ก็คือปลาตะเพียนทอดมันเป็นอาหารที่สามารถหาทานได้ทั่วไปของแถบนี้ครับแถบสุพรรณอยุธยาเนี่ยซึ่งมันเป็นปลาที่ราคาไม่แพงนะสามารถกินได้ทุกคนอันนี้
ครับ ฮะ
ถ้ามาแถบแม่น้ำแถบนี้คือปลาตะเพียนมันโตเร็วมันก็จะสามารถกินได้ บ่อยๆไม่เหมือนปลาชนิดอื่นที่อาจจะหายากในปลาตะเพียนก็จะมีส่วนใหญ่จะมีตลอดในตลาด
มีตลอดในตลาด
แล้วมันสดครับ
แล้วมันสดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คือจริงๆพอดูอย่างเงี้ยเมนูธรรมดาเนี่ยก็เป็นพิเศษได้สำหรับทุกวันถ้าเกิดโดยผ่านการปรุงให้ดีแล้วโดยผ่านการคัดเลือกมาแล้วนะครับเมนูธรรมดาก็สดได้
อ่าใช่ ก็คืออาหารธรรมดามันสามารถทำให้เป็นพิเศษขึ้นมาโดยที่คือรู้จังหวะเวลาในการปรุงการทานแค่นั้นเองครับ
ยังไงฝากท้องวันนี้กับเชฟทิวาด้วยนะคร
โอ้ยินัดีเลยครับผม
บโอ้ยขอบคุณมากครับ ตอนนี้สำรับมาอยู่หน้าเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับวันนี้อาหารมีอะไรบ้างครับพี่ทิวา
ก็เดี๋ยวเริ่มจากจานไหนสุดก่อนครับอันนี้เป็นปลาตะเพียนที่เราไปเจอในตลาดเมื่อเช้าครับ
ครับ ครับ
อันนี้เป็นน้ำปลายำครับที่ทานกับปลาตะเพียนทอดครับ
น้ำปลายำทางใบเพียนโอ้โหร้านต่อไปเป็นอะไรครับ
อันนี้จะเป็นคะน้าผัดเกลือ
คะน้าผัดเกลือด้วยไม่ใช่ผัดเค็มนะคะน้าผัดเกลือ
ใช่ใช่ครับ
ไม่ถึงคะน้าผัดเกลือครับ
ผมว่ารสชาติมันสะอาดดีก็คือด้วยความที่ถ้าปลาเค็มส่วนใหญ่ก็จะทานที่อื่นได้ทั่วไปอะไรเงี้ย
ครับ ครับรสชาติมันสะอาดสะอาดคลีนคลีนเข้าไว้
ใช่ครับเพราะว่าคือเราจะมีเนื้อสัตว์เยอะอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ครับมีความประณีตอย่างนี้หายากนะครับคืออาหารไทยแล้วรสชาติเข้มข้นนะแต่พอมาเจออาหารรสชาติคลีนคลีนอย่างเงี้ยผมว่าดีเพราะจานอื่นนี่ดูหนักด้วยอันนี้เป็น
ใช่ ใช่ครับ อันนี้จะเป็นพล่าเนื้อนะครับ
ผ้าเนื้อซึ่งเนื้อก็คือใช้เนื้อในที่นี่เลยแบบแถวนี้
เนื้อในฟาร์มที่เดิมบางนางบวชนี่นะครับ
เมื่อกี้ก่อนเห็นนะครับเนื้อนี่ลายอย่างกับวากิวเลยนะอันต่อไปอะไรครับ
จานนี้จะเป็นแกงเนื้อหน่อไม้ดองครับ
แกงเนื้อหน่อไม้ดองแล้วอันนี้จานสุดท้ายครับพี่นิวา
จานสุดท้ายก็จะเป็นปลาเนื้ออ่อนทอดกระเทียมครับ
ปลาเนื้ออ่อนทอดกระเทียม
อันนี้ก็จะไม่มีรสชาติอะไรเลยนอกจากรสชาติของปลา
โอ้โหจริงๆลองดูรวมๆง่ายๆนะครับจริงๆแล้วการทำ อาหารไทยเนี่ยให้มันดูคลีนดูไมล์แบบนี้มันไม่ได้ง่ายนะคือวิธีตัดวิธีอะไรอย่างเงี้ยครับมันเป็นศิลปะทั้งหมดเลยนะครับอาหารที่ดูธรรมดาออกมาเป็นสำรับก็ดูไม่ธรรมดาเลยนะครับแล้วแบบเขาใส่ใจจริงๆอะวิธีหั่นวิธีตัดถ้าผมเป็นพ่อครัวเองผมรู้เลยว่าจริงๆแล้วอันเนี้ยมันไม่ใช่อาหารที่เราทำกินกันในบ้านทั่วไปโดยเห็นการประณีตในการตัดเป็นชิ้นแต่ละชิ้นเท่าๆกัน cutting เท่าๆกันอย่างเงี้ยมันเกิดจากความประณีตของเชฟทิวาเขานะครับวันนี้ขอบคุณมากเลยครับอุตส่าห์พาไปตั้งแต่6
ครับผม
โมงเช้าไปดูบรรยากาศในอำเภอเดิมบางนางบวชนี้นะครับแล้วก็ความน่ารักของคนในเดิมบางนางบวชทุกๆคนนะครับรวมถึงอาหารมื้อนี้ด้วยนะครับที่แบบจัดเตรียมมาให้แบบเพียบพร้อมเลยทีเดียวนะครับ ผมจะตั้งใจกินให้หมดเลย เนี่ยขอบคุณมากนะครับ
ครับผม
จริงทั้งหมดการที่มาอำเภอเดิมบางนางบวชที่นี่นะครับสิ่งที่น่ารักที่สุดก็คือคนเหมือนเดิมนะครับเพราะคนในที่นี่เดิมบางนางบวชน่ารักมากๆนะต้องขอขอบคุณเชฟทิวามากๆที่พาผมกับทีมงานมาที่เดิมบางนางบวชแห่งนี้นะครับให้เห็นความเป็นมาของชีวิตคนในอำเภออาหารการกินวิถีชีวิตต่างๆรวมถึงความเป็นมาของอำเภอเดิมบางนางบวชแห่งนี้นะครับซึ่งเป็นอำเภอที่น่ารักมากๆเพราะว่าคนค่อนข้างน่ารักนะครับและที่สำคัญนะครับไม่ไกลจากกรุงเทพแค่2 ชั่วโมงนิดๆเนี่ยเราก็มาถึงเดิมบางนางบวชแห่งนี้แล้วนะครับจริงๆอยากจะชวนทุกคนแวะมาเดิมบางนางบวชดูนะอาจจะไม่เคยได้ยินชื่อหรือไม่คุ้นเคยอาจเป็นที่ที่ทุกคนยังไม่เคยมานะครับแต่จริงแนะนำว่าควรจะมาสักทีหนึ่งนะครับ2 วัน 1 คืนเนี่ยเรียกได้ว่ากิจกรรมแน่นๆเลยครับ ซึ่งเหมาะมากๆกับการมาพักผ่อนในระยะสั้นๆนะเพราะงั้นอยากเชิญชวนทุกคนให้มาที่เดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีดูนะผมว่าไม่แพ้ที่อื่นเลย เปลี่ยนจุดหมายใหม่ได้วัตถุดิบใหม่รสชาติใหม่ประสบการณ์ใหม่ทุกการเดินทางมั่นใจเปลี่ยนเบรกครั้งต่อไปอย่าลืม Compact Brake เบรกคุณภาพยอดขายอันดับหนึ่งจัดจำหน่ายและเข้ารับบริการได้ที่ Cockpit Auto One Compact Premium Service Center Diamond Service Center Grip และร้านอะไหล่ชั้นนำทั่วประเทศ ชมคลิปจบแล้วมีสิทธิ์รับเสื้อยืดสุดเท่ตัวนี้ไปใส่ให้ฟินกันเลยแวะไปติดตามอัปเดตกิจกรรมสนุกๆกันได้ที่ Facebook Compact Brakes นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เพจของพวกเราอร่อยไปทั่วด้วยนะครับจะพาไปกินที่ไหนพาไปเที่ยวที่ไหนอีกนะครับติดตามกันที่ช่องของพวกเราได้เลยนะครับอย่าลืมกด Subscribe พวกเราด้วยนะครับ Compact Brakes Trust in Quality Trust in Compact.